สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมพบกันอีกครั้งกับการสรุปสถานการณ์สำคัญด้านแรงงานในรอบสัปดาห์กับรายการกสรนิวส์ค่ะ สัปดาห์นี้เรามาเริ่มต้นกันที่สถานการณ์การเลิกจ้างค่ะ ข้อมูลจากกรณีที่ลูกจ้างมาใช้สิทธิ์ยื่นคำร้องกับพนักงานตรวจแรงงาน ระหว่างวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พบว่ามีสถานประกอบกิจการที่มีการเลิกจ้างทั่วประเทศจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด แห่ง ส่งผลให้มีลูกจ้างถูกเลิกจ้างจำนวน หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเจ็ด คน โดยส่วนใหญ่เป็นสถานประกอบกิจการที่ตั้งอยู่ในจังหวัดสมุทรสาคร เชียงใหม่ ประจวบคีรีขันธ์ และกรุงเทพมหานครค่ะ ประเภทกิจการที่มีการเลิกจ้างสูงสุด สาม อันดับแรก คือกิจการการผลิต กิจการโรงแรมและภัตตาคาร และกิจการค้าส่ง ค้าปลีก และกิจการซ่อมแซมยานยนต์ค่ะ สาเหตุสำคัญที่ทำให้สถานประกอบกิจการมีการเลิกจ้าง มาจากการที่ลูกจ้างละทิ้งหน้าที่ ฝ่าฝืนข้อบังคับเกี่ยวกับการทำงาน โรคระบาดไวรัสโควิด สิบเก้า และการขาดทุนสะสมหรือประสบปัญหาทางเศรษฐกิจค่ะโดยในส่วนของการเลิกจ้างค่ะ กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ได้ดำเนินการติดตามสิทธิประโยชน์ให้แก่ลูกจ้าง ที่ได้รับผลกระทบจากการเลิกจ้างมาได้เป็นเงินทั้งสิ้น สิบห้าล้านหกแสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะ ถัดไปเป็นสถานการณ์การหยุดกิจการชั่วคราวตามมาตรา เจ็ดสิบห้า แห่งพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ค่ะ จากการเก็บข้อมูลสถานประกอบกิจการที่มีการแจ้งการหยุดกิจการชั่วคราวกับพนักงานตรวจแรงงาน ระหว่างวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พบว่ามีสถานประกอบกิจการที่แจ้งการหยุดกิจการชั่วคราวทั้งสิ้น หกร้อยสามสิบเจ็ด แห่ง จำนวนวันที่หยุดกิจการ สามหมื่นสองพันสองร้อยสิบเจ็ด วัน ส่งผลกระทบกับลูกจ้างจำนวน หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพันห้าร้อยเก้าสิบสี่ คน โดยแบ่งออกเป็น สอง กรณีค่ะ กรณีที่ หนึ่ง กรณีที่นายจ้างมีความจำเป็นต้องหยุดกิจการบางส่วน มีจำนวน สี่ร้อยห้าสิบเก้า แห่ง จำนวนวันที่หยุดกิจการ สองหมื่นสองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด วัน มีลูกจ้างได้รับผลกระทบจำนวน หนึ่งแสนสี่พันหนึ่งร้อยสิบแปด คนค่ะ กรณีที่ สอง ค่ะ กรณีที่นายจ้างมีความจำเป็นต้องหยุดกิจการทั้งหมดมีจำนวน สองร้อยหกสิบสาม แห่ง จำนวนวันที่หยุดกิจการ เก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ วัน มีลูกจ้างได้รับผลกระทบจำนวน ห้าหมื่นแปดพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด คนค่ะ โดยสาเหตุหลักที่ทำให้สถานประกอบกิจการมีการหยุดกิจการชั่วคราวแบ่งเป็น สอง กรณีค่ะ กรณีที่ หนึ่ง กรณีจำเป็น ส่วนใหญ่เนื่องมาจากลูกค้ายกเลิกคำสั่งซื้อและการขาดทุนสะสมจำนวนมากค่ะ กรณีที่ สอง ค่ะ กรณีเหตุสุดวิสัย ส่วนใหญ่เนื่องมาจากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ค่ะ ประเภทกิจการที่มีการหยุดกิจการชั่วคราวสูงสุดสามอันดับแรก คือกิจการการผลิต กิจการให้บริการด้านอสังหาริมทรัพย์ และกิจการค้าส่งค้าปลีกค่ะ โดยส่วนใหญ่เป็นสถานประกอบกิจการที่ตั้งอยู่ในจังหวัดชลบุรี ระยอง และสมุทรปราการค่ะ ในส่วนของสถานการณ์ด้านแรงงานสัมพันธ์ค่ะ จากการเก็บข้อมูลตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พบว่ามีการยื่นข้อเรียกร้องในสถานประกอบกิจการจำนวน สามร้อยสิบสาม แห่ง มีลูกจ้างที่เกี่ยวข้องกับข้อเรียกร้องจำนวน สองแสนเก้าพันเจ็ดร้อยสามสิบสาม คน เกิดเป็นข้อพิพาทแรงงานจำนวน ห้าสิบสี่ แห่ง มีลูกจ้างที่เกี่ยวข้องกับข้อพิพาทแรงงานจำนวน สามหมื่นสองพันห้าสิบเจ็ด คน เกิดเป็นข้อขัดแย้งจำนวน ห้าสิบสี่ แห่ง มีลูกจ้างที่เกี่ยวข้องกับข้อขัดแย้งจำนวน สามหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสิบเจ็ด คน และมีการจดทะเบียนข้อตกลงเกี่ยวกับสภาพการจ้างจำนวน สองร้อยเจ็ดสิบห้า แห่ง ทำให้ลูกจ้างได้รับสิทธิประโยชน์เป็นเงินทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสี่ล้านเจ็ดแสนสามหมื่นแปดพัน บาทค่ะ ค่ะ ก่อนจากกันวันนี้ค่ะ กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานขอประชาสัมพันธ์ไปยังผู้ที่สมัครสอบแข่งขันเพื่อบรรจุแต่งตั้งเข้ารับราชการกับกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ในตำแหน่งนักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ ตำแหน่งเจ้าพนักงานการเงินและบัญชีปฏิบัติงาน และตำแหน่งเจ้าพนักงานธุรการปฏิบัติงาน ซึ่งก่อนหน้านี้กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ได้ประกาศเลื่อนสอบออกไปเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ค่ะ บัดนี้สถานการณ์ดังกล่าวในหลายพื้นที่สามารถควบคุมการแพร่ระบาดให้อยู่ในขอบเขตได้ในระดับหนึ่งแล้ว กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน จึงประกาศวันสอบใหม่ เป็นวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา ณ อาคารศูนย์ประชุมธรรมศาสตร์รังสิต มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตค่ะ ทั้งนี้ขอให้ผู้สมัครสอบศึกษาประกาศและระเบียบปฏิบัติเกี่ยวกับการสอบ โดยสามารถตรวจสอบรายชื่อผู้เข้าสอบ พร้อมทั้งเลขที่นั่งสอบได้ ทางเว็บไซต์กองการเจ้าหน้าที่ กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท เลเบอร์ ดอท จี โอ ดอท ที เอช ค่ะ ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามสถานการณ์สำคัญด้านแรงงานได้เป็นประจำทุกสัปดาห์ ทางช่อง YouTube ของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อติดตามรายการและสาระดีๆ จากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นประจำกันด้วยค่ะ กสร Channel เปิดดูเมื่อไหร่ก็มีเรื่องใหม่ให้ชม สัปดาห์นี้สวัสดีค่ะ
กสร คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน